สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะวันนี้
<laughs> พี่กบกำลัง ดูทุเรียนที่พี่กบเพาะเนาะเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้พี่กบก็เพาะในถุงในถุงแบบนี้ก่อนเนี่ย ในถุงแบบนี้เพาะรวมๆกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนเอาเม็ดมาก็เอามาแบบ คือตอนนั้น ทำก็ ลงทุนเลยซื้อเม็ดมามาทำเลย แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆลองดูนะ อันนี้คือเม็ดที่งอกนะฮะ ที่งอกแล้ว อ่า ไว้งี้แล้วก็จะจะแยกนะพี่กบจะแยกเดี๋ยวพี่กบดึงดึงให้ดูถอนให้ดูสักต้นหนึ่ง ให้เพื่อนๆดูนะอันนี้เพาะมาเมื่อวันที่เก้าเมษา อันนี้สิบ วันวันนี้เดือนพฤษภาเนาะพฤษภา ถ้าเก้าพฤษภาก็หนึ่งเดือนอันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแล้วมั้งยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้ว ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วนะเดือนกว่า ที่เพาะไว้นะครับเอ่อ เอ่อตอนที่เพาะพี่กบก็นี่นะแบบนี้หนูดูดูเงี้ยนะให้ดูเนี่ยเนี่ยนะดูใกล้ๆนี่พี่กบก็ เพาะไว้ในถุงแบบนี้นะครับแล้วก็แดดทิ้งมาประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยมันก็โตประมาณนี้ อยากดูไหมว่ารากมันมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่กบจะถอนตอนเนี้ยถอนแล้วไปใส่ถุงชำนะครับถอนแล้วใส่ถุงชำแบบนี้
ค่ะ
นี่อันนี้นะอ่าอันนี้ถอนใส่ถุงชำแบบนี้ เนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่กบจะถอนให้เพื่อนดูสักต้นเนาะว่าเดี๋ยวเลือกต้นสวยๆเลยต้นสูงๆเลยโอ้เนี่ย
อืม
นี่นี่นี่ต้นนี้สูงไหมเนี่ยต้นนี้สูงนะครับ
อ่าสูง
อ่ามันแน่นด้วยนะมันจะงองอนิดนึงสาเหตุที่งอเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อธิบายให้ฟังต่อไปนะครับ คือมันแน่นแล้วมันก็งอเป็นเรื่องธรรมดาของต้นอ่อนนะอ่าพี่กบจะ ดึงถอนให้เพื่อนดูนะ ราก นี่ฮะ
โอ้โห
เนี่ยรากนะครับ เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ย ถุงขนาดนี้มันสั้นไปนะเพื่อนอ่าอันนี้คือพี่กบอพอมันเริ่มงอกพี่กบจับใส่ถุงนี้เลยแต่จริงๆแล้วฮะถุงเนี้ยมันสั้นไปเพื่อนๆลองดูสังเกตดูนะครับ เพราะไอ้แค่รากแก้วอย่างเดียวมันก็จะทะลุถุงแล้ว ดังนั้นพี่กบจะเปลี่ยนถุงใหม่นะครับเพิ่มความยาวถุงนี้อีกสักสองนิ้วนะฮะสองนิ้วให้ถุงยาวๆประมาณนี้ครับแล้วก็ให้รากมันเอ่อมันจะได้ลงลึกเลยนะครับ เพื่อนดูรากทุเรียนนะครับรากทุเรียนนี่คือทุเรียนที่เพิ่งงอกนะ นะ ถามว่าถ้าเราเลี้ยงนานๆแล้วก็หลายเดือนเป็นปี เอ่อรากนี้มันจะไปอยู่ไหนมันก็จะขดครับเพราะว่าถุงเรามันไม่ไปไม่ไม่ไม่ลึกนะแล้วมันก็จะขดยิ่งนานๆเข้าทุเรียนก็รากจะขดแล้วเขาก็จะตัดรากแก้ว พอตัดรากแก้วบ่อยๆนะฮะเปลี่ยนถุงหลายครั้งก็ตัดทุกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุเรียนก็จะด้วนนะฮะรากมันจะด้วนจะห้วนนะครับมันก็อยู่ได้กับรากแขนงและรากฝอยแต่รากแก้วไม่ค่อยดีแล้วรากแก้วมันจะขดนะดังนั้นนะฮะพี่กบก็คิดว่าวิธีการแก้ปัญหานะพี่กบก็จะเอามาปลูกเนี่ยในสวนด้วยนะครับก็จะแก้ปัญหาว่าเราครับ เราก็จะต้องเพาะเม็ด อ่าเพาะเม็ดแล้วให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ต้นโตมากนะครับเดี๋ยวต้นพอใบพอใบนี้ครับเป็นใบมันแก่นะสักหนึ่งคู่ใบนะครับพอใบแก่หนึ่งคู่ใบพี่กบก็จะเอาลงแปลงนะครับเอาไปปลูกแล้วก็ประกอบกับมีเพื่อนๆสั่งพี่กบไว้ด้วยพี่กบก็เลยถือเอ่อทำจำนวนเยอะเลยนะเพื่อนๆเนี่ยมาดูนะครับ อ่าแต่ว่าพี่กบจะเปลี่ยนนะพี่กบจะเปลี่ยนถุงเนี้ยจะไม่ไม่ไม่เอาถุงเล็กแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าเปรียบเทียบรากมัน มัน มันยาว กว่าถุงแล้วครับพี่กบจะเปลี่ยนถุงให้ยาวขึ้นนะเพิ่มอีกสองนิ้วถ้าสองนิ้วรากมันก็น่าจะยาวขึ้นกว่านี้คือต้องการเพื่อนครับ พี่กบต้องการให้ เราได้ทุเรียนที่มีรากแก้วนะส่วนรากแขนงและรากฝอยเดี๋ยวพอมันเริ่มโตมันก็ค่อยๆมีมีรากต่อไป พี่กบให้ความสำคัญ เหมือนเราทำอะไรก็ติดกระดุมเม็ดแรกอะฮะคือต้นไม้อ่าส่วนที่สำคัญที่สุดที่พี่กบคิดนะ สำคัญที่สุดคือระบบราก ถ้าระบบรากดี ต้นก็จะดีนะครับอันนี้งอไม่เป็นไรนะมันเนื่องจากมันเบียดไงเพื่อนๆครับเพราะในนี้มันเบียดมันก็เลยงออ่าเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะพี่กบจะดึงให้ดูอีกนะฮะ อยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ กบจะดึงจะถอนให้ดูเนาะว่าเดี๋ยวจะเลือกเอาต้นไหน เออเนี่ยต้นแน่นๆเนี่ยขอดูต้นแน่นๆเออเนี่ยตรงนี้มันแน่นนะเดี๋ยวพี่กบจะถอน อ่าค่อยๆถอนให้ดูค่อยๆถอนนะเพื่อนครับนี่ เพื่อนเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นะครับเห็นไหมครับเขามีรากแก้วเนี่ยแบบนี้นะครับซึ่งเราพอใบทุเรียนเริ่มเป็นใบใบเริ่มแก่นะครับสักหนึ่งคู่ใบหรือสองคู่ใบเนี่ยเราก็ลงแปลงได้เลย เราลงแปลงลงดินได้เลยคือพี่กบจะเอาตรงนี้นะครับมาลงใส่ถุงชำแบบนี้ก่อนนะฮะอ่าแล้วก็พี่กบจะส่งให้เพื่อนๆที่สั่งพี่กบไว้เนาะว่า อ่าเราจะจะทำต้นพันธุ์นะเพื่อนครับเราจะทำต้นพันธุ์ให้ให้ดีนะแล้วก็อ่าเราปลูกเองด้วยนะต้องการที่เอามานี้ก็คือปลูกเองแล้วก็ส่วนส่วนหนึ่งก็คืออ่าจะ ให้อ่าเพื่อนๆที่ที่อยากได้ต้นพันธุ์ แข็งแรงนะครับอ่าที่พี่กบเพาะเม็ดแล้วก็ถุงเนี่ยพี่กบจะเปลี่ยนใหม่นะเป็นถุงยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับความยาวของถุงจะสิบเอ็ดนิ้วอันนี้อันนี้ถุงยาวแค่เก้านิ้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดนิ้วแล้วถุงมันจะยาวขึ้นและทุเรียนนะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆอีกทีนะครับ นี่ฮะ อ่าอันนี้มันมีรากเนี่ยมันมันจับ จับดินเพาะปลูกได้ดี แต่อันนี้ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนี้เราก็วิธีการก็คือยังไง เดี๋ยวพี่กบหาถุงให้ทดลองทำให้ดูนะครับ อันนี้อันนี้คือทดลองนะทดลองนะ จริงๆพี่กบจะเปลี่ยนเป็นถุงยาวนะครับเพื่อนครับ เนี่ยพี่กบจะเปลี่ยนเป็นถุงยาว นะ เนี่ยเราก็ จะเพาะแบบนี้นะฮะเราก็จะเอามาชำแบบนี้นะครับ มีถุงไหมได้จับให้พี่นิด อ่านะฮะ นะครับนี่ครับ เราเราก็จะ อืมนะครับท่านอันนี้คือวิธีการที่พี่กบคิดนะอ่าแล้วพี่กบจะทำนะ ซึ่งมันจะได้ผลแค่ไหนอย่างไรเนี่ยอ่าพี่กบอ่าจากการที่ได้ ได้ศึกษาได้เห็นมานะครับ การปลูกทุเรียนหลาย ๆ หลาย ๆ สวนหลาย ๆ แปลงนะครับ ผมว่าการปลูกเม็ดเนี่ย ต้นที่มีเม็ดแล้วก็ไม่ใช่ว่าต้นที่แบบปลูกไว้นานแล้วเม็ดต้นพันธุ์แก่แล้วอะไรแล้วนะเกินไปเนี่ย ผมว่าใน การปลูกควรที่เป็นต้นที่ไม่ต้อง อายุต้นพันธุ์ไม่นานเกินไปนะครับต้นทุเรียนก็จะโอ้ยโอ้ยโทษโทษโอ้ยตรงนี้ ต้นทุเรียนก็จะจะแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะชำไว้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวฝากฝากถือไว้หน่อยเดี๋ยวพี่กบเอาดินมา ประคองต้น อ่าเดี๋ยวพี่กบจะใส่ถุงนะครับใส่ดินนะครับ เพื่อนๆดู อันนี้คือทำให้ดูเลยนะเพื่อนครับอ่านะครับ อาจจะยังไม่มีใครทำรายละเอียดแบบนี้ให้ให้ดูนะครับนี่ แล้วพอต้นใบใบเริ่มแก่นะครับเมื่อใบหนึ่งแก่เริ่มสักหนึ่งคู่ใบหรือสองคู่ใบเราก็ เราก็สามารถที่จะเอาไปลงแปลงได้เลยนะครับ ถามว่าหลังจากนั้นทำยังไงต่อ เดี๋ยวฝากเพื่อนติดตามพี่กบต่อนะว่าลงลงแปลงลงดินแล้วเราจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ รับรองนะมั่นใจว่าเราจะได้ต้นทุเรียนที่แข็งแรงแน่นอน การปลูกทุเรียนนะเพื่อนๆครับ ใน เขาเรียกว่าในแหล่งปลูกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะ สภาพภูมิประเทศมันอาจจะโอเคอยู่แล้วอะแต่ถ้าเราปลูกทุเรียนนอกแหล่งปลูกนะคำว่านอกแหล่งปลูกคือจังหวัดที่ไม่เคยปลูกทุเรียนส่วนใหญ่เขาไม่นิยมปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนครับ มันอาจจะมีปัญหานะมันอาจจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าทุเรียนต้นพันธุ์ไม่ดีนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่รากมันขดมากๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ต้นพันธุ์ไม่ดีไป แล้วไปปลูกนอกนอกแหล่งปลูกอีกนะดูแลทุเรียนลำบากมากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะทุเรียนเป็นพืชที่ ถ้าหากว่าไม่ได้ มีการระบบรากที่ดีนะมันมีโอกาส รากเน่าโคนเน่า นะมีโอกาสเป็นรากเน่าโคนเน่าง่ายมากนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เพื่อนครับอ่ะลองดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อ่าอยู่ใกล้ๆนะคือพื้นที่นะ อ่าปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆนะ ยิ่งอากาศแบบนี้นะร้อนชื้นร้อนชื้นเนี่ยเชื้อราเยอะมากนะครับ เชื้อราเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของรากทุเรียนนะเพื่อนครับเชื้อราเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของระบบรากของทุเรียนเลยนะฮะ แล้วไอ้โรคทั้งทั้งหลายเนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่นะมาจากเชื้อราไอ้โรคไฟทอปเทอร่ารากเน่าโคนเน่าฟูซาเรียมพิเทียมอะไรต่างๆเนี่ยปัญหามาจากเชื้อราล้วนๆนะครับมันเป็นเชื้อราที่ ไม่มีประโยชน์สำหรับเรานะสำหรับพืชนะเออแต่ว่าบอกว่าไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมไม่ใช่บางทีมันก็มีประโยชน์ในระบบนิเวศนะครับ เชื้อราไม่ดีมันมีมีประโยชน์ในระบบนิเวศแต่มันก็เป็นเชื้อราที่ทำลายรากพืชนะครับระบบ โคน หรือใบหรือผลผล ของพืชของทุเรียนเราเหมือนกัน แต่มันก็มีเชื้อราดีนะครับเพื่อนครับที่พี่กบเคยได้ลงคลิปไปแล้วก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มา อันนี้เป็นเชื้อราชั้นสูงนะครับเพื่อนครับเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่มาทำลายมากำจัดนะป้องกันเชื้อราร้ายนะที่ทำลายพวกปัญหาโรคเน่าโคนเน่านะไฟทอปธอร่าพวกราต่างๆนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราหนีไม่พ้นถ้าเราปลูกพืชปลูกทุเรียนเราหนีไม่พ้นเลยนะฮะคือปัญหาเชื้อโรคนะที่เป็นต้นเหตุมาจากเชื้อรานะครับอ่าอันนี้คือแค่เรื่องเชื้อโรคจากเชื้อรานะครับไม่พูดถึงเชื้อโรคที่มาจากแบคทีแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับ แต่เชื้อราเป็นปัญหาใหญ่นะครับโรคทั้งหลายส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อราล้วนๆเลยดังนั้นสิ่งที่พี่กบนะก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนศึกษาอยู่ตรงนี้และก็ลงมือทำตรงนี้คือจะเอาหลักการของการใช้นะเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยมาใช้อย่างต่อเนื่องใช้อย่างถูกวิธีนะใช้กับทุเรียนของแปลงพี่กบและก็ทุเรียนเหล่านี้ด้วยนะครับ ให้ทุเรียนเนี่ย ว่ามันจะสามารถแก้ปัญหา ทุเรียนป่วยจากโรคเชื้อราต่างๆได้แค่ไหนอย่างไรนะฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับนี่คือแนวทางของพี่กบที่อยากจะทำการเกษตรนะต้องเริ่มต้นจากติดกระดุมเม็ดแรกเลยจากต้นพันธุ์เลยครับต้นพันธุ์ก็จะต้องเริ่มต้นจากระบบรากระบบดินนะทางดินนะฮะระบบรากของพืชของทุเรียนแล้วก็ดินนะดินของท่านนะดินที่เราปลูกเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราดูแลปัญหาที่เป็นปัญหาในระบบรากต่างๆคือโรครากเน่าโคนเน่าปัญหาเชื้อราเราจะดูแลด้วย วิธีไหนนะครับพี่กบจะใช้นะครับสิ่งมีชีวิตเล็กๆนั่นคือเชื้อราที่ชื่อว่าไตรโคเดอร์มานะครับมากำจัดมาทำลายเชื้อราที่เป็นปัญหาโรคทุเรียนนะครับโรคเน่าโคนเน่านะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะพี่กบต่อไปเนาะพี่กบจะทำให้ดูและลงคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับแล้วว่าสิ่งที่พี่กบคิดนะฮะ จะมีแนวทางที่จะทำต่อไปนะฮะจะได้ผลแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เขาวิจัยมาแล้วเขาใช้กันมาแล้วมีมีผลลัพธ์มาแล้วอันนั้นคือคนอื่นเขาทำนะแต่พี่กบเองจะเอามาทำและก็ศึกษาลงมือทำให้จริงจังนะฮะและทำคลิปต่อเนื่องให้เพื่อนๆดูว่าพี่กบเน้นเรื่องของต้นเหตุของการปลูกพืชปลูกทุเรียน ปัจจัยเริ่มต้นเลยนะปัจจัยหลักก็คือต้นพันธุ์ดินระบบนิเวศนะครับอ่าแล้วก็การใช้นะสิ่งที่ควบคุมปัญหาโรคพืชอย่างเช่นไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแนวทางของเกษตรอินทรีย์นะครับแนวทางของเกษตรอินทรีย์นะครับควบคู่กับเคมีนะพี่กบไม่ใช้อินทรีย์อย่างเดียวนะฮะพี่กบจะควบคู่กับการใช้เคมีบางส่วนอย่างเช่นปุ๋ยเคมีนะครับอ่าฮอร์โมนธาตุอาหารพืชที่เป็นเคมีพี่กบก็ใช้ด้วยนะแต่ไม่ได้ใช้เคมีจ๋าแล้วบางอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นยากันเชื้อราที่เป็นเคมียาฆ่าแมลงที่เป็นเคมีพี่กบก็จะไม่ใช้นะครับเพราะว่าโอ้โหเพื่อนๆครับเมื่อเช้าได้ดูนะครับปัญหาคนอยู่ข้างเคียงบ้านอยู่ข้างเคียงกันบ้านหลังหนึ่งนะฮะไม่ได้ปลูกทุเรียนแต่บ้านอีกบ้านหลังหนึ่งสวนติดกับบ้านของอีกเจ้าหนึ่งที่ไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับอยู่ติดกันแล้วคนที่เขาพ่นยาฆ่าฆ่าแมลงยากันเชื้อราในสวนทุเรียนเขาเขาก็ต้องพ่นนะแต่มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอยู่ข้างเคียงคือบ้านข้างเคียงนะครับพี่กบเห็นข่าวเรื่องนี้พี่กบก็มานั่งคิดดูนี่คือมันการเป็นการเขาเรียกว่า เอ่อเป็นการ สร้างความเดือดร้อนให้กันและกันซึ่งถ้าเราแก้เริ่มต้นได้นะแก้จากจุดจุดจุดต้นเหตุได้นะเราจะปรับใช้วิธีการยังไงเราจะไม่ต้องใช้ยาเคมียากำจัดเชื้อราที่เป็นเคมีมากเกินไปแล้วหันมาใช้ธรรมชาตินะฮะโดยเฉพาะสาร ชีวภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาไม่ว่าจะเป็นสารเชื้อราอื่นๆนะครับแบคทีเรียต่างๆที่ มีประโยชน์ต่อพืชนะครับจุลินทรีย์ต่างๆนะฮะที่จะเกิดประโยชน์พี่กบก็จะเอามาใช้มาปรับปรุงใช้ในสวนทุเรียนของพี่กบนะครับได้ผลยังไงประการใดฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสสวัสดีครับ